เอาเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นเรือเที่ยวที่สามครับท่านผู้ชม บักขามน้อยร่องน้ำสีแดงครับท่านผู้ชมเป็นเรือดีจากยโสธรฮะท่านผู้ชมครับ
เอาเลยครับยโสธร
เจอพญาขุนดันเป็นเรือดีจากจังหวัดกาฬสินธุ์
แชมป์เมื่อปีที่แล้วแชมป์ถ้วยพระราชทานด้วย
เอาละครับเที่ยวนี้มาดูบักขามน้อยจะหยุดแชมป์
บักบักยังก็ไอ้
บักขามน้อย
โอ้ยคือว่าบักขามน้อย
บักขามน้อย
เออว่ามันชัดเจนได้ไหม้
โอ ยขอใครสละอาหม้อมานี่แหม
จักแล้วค่อยออก
ที่ว่าบักหำเฉยอยู่นี่ไหม
บ้านบ้านบ้านบักขามน้อย
ว่าเอาเลยครับนิ่งแล้วท่านผู้ชม มองไปจุดไปฮะ ไม่ต้องมองทางอื่นแล้ววันนี้ถ้าเรือได้ใจแข่งไวเหมือนเมื่อวานโอ้โหประทับใจจริงๆนะครับ เอานิ่งแล้วท่านผู้ชม ออกมาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องชาวเรือก็มาดูที่ว่าเที่ยวที่สามมาตามติดที่ว่าใครจะไปใครจะอยู่ฮีโร่สารพาขิงก็ราคาก็แรงพอไปให้มาไม่เท่าไรใส่กันมาจนที่ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วบักขามน้อยบักขามน้อยร่องน้ำสีแดงพี่น้องจากจังหวัดยโสธรทีมงานก็ทันมันยันโทรถาวรไอ้หนุ่มหน้ามนคนบ้านเดินอยู่ในร่องน้ำสีแดงวันนี้ต้องมาเจอกับพญาขุนดันแชมป์เก่าพี่น้องจากชุมชนหนองหวายโดยมีช่างโตสงกับประกวดเที่ยวนี้เจอกันระหว่างกาฬสินธุ์กับยโสธรใส่กันมาจะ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 สายน้ำแตกกับสารสารเสร็จเลยทีเดียวเลยจ้า
โอ้โห น้ำจากกระสารสั้นเสร็จครับตอนนี้กุ้งหอยปูปลาหลบหลีกหนีไปครับมาดูที่ว่าในเที่ยวนี้เขาบอกว่าเป็นมวยเป็นมวยคู่เอกเป็นมวยคู่เอกแน่จับตาดูครับบักขามน้อยนกน้ำสีแดงพบกับพญาขุนดันครับนี่คือแชมป์ลายสไนครับเจ้าของพญาขุนดันครับโอ้ยมองไปตามนี้ต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างที่ต่างคนต่างที่ต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างไปต่างคนต่างขยับต่างคนอยากจะเข้าเส้นชัยเพื่อเก็บสามคะแนนไม่รู้ว่าไผ่จะเป็นไผ่ตอนนี้พญาขุนดันขึ้นนำแล้วว้า
เอาละคนขึ้นนำก็พยายามจะนำนิดๆไม่ได้ห่างกันไกลนักยังมีเวลาพอจะได้อยู่เอาแล้วเริ่มขยับขี่ปีมาอยู่ปีมาอยู่โอ้โหดูสิว่าอะไรจะขนาดไหนนั่นตอนนี้หัวเรือเสมอกันแล้วหัวเรือเสมอกันแล้วมาลุ้นสิว่าใครจะขยับก่อนใครที่แน่ๆตอนนี้ร่องน้ำแดงแต่แข็งเริ่มสับมาก่อนเริ่มสับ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 เละแม่เหมือนแม่เหมือนมาม่าทีเดียวเอาละครับเริ่มขยับนี่เริ่มขยับนี่ว่าไงคนเบียดจี้ก็จี้อยู่จี้อยู่จี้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 มาติดๆสุดท้ายก็
ย
รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปก็เป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่สามระหว่างมะขามน้อยกับพญาขุนดันผลการแข่งขันครับ กรรมการสุดหล่อยกธงสีแดง เป็นบักขามน้อยจากยโสธรเป็นฝ่ายชนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชม แม่บักขามน้อย ดูสิว่าจะหยุดได้ทุกเที่ยวหรือเปล่าพญาขุนดัน